สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในประเทศไทย โอกาสและความท้าทาย ประเทศไทย เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติและวัฒนธรรมอย่างมาก ดังนั้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จึงมีความสำคัญมาก ในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เป็นรูปแบบการท่องเที่ยวที่เน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และวัฒนธรรมท้องถิ่น การท่องเที่ยวในลักษณะนี้จะช่วยลดผลกระทบทางลบต่อสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่นในการพัฒนาการท่องเที่ยว ประเทศไทยมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขา น้ำตก ทะเล หรืออุทยานแห่งชาติ การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สามารถเป็นแหล่งรายได้สำคัญให้กับชุมชนท้องถิ่น และยังสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยในระดับสากล การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เป็นโอกาสที่ดีในการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในประเทศไทย แต่ก็ต้องมีการจัดการและการสนับสนุนที่ดีจากทุกภาคส่วน เพื่อให้การท่องเที่ยวในลักษณะนี้สามารถเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน และไขว้ซึ่งความสวยงาม และความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่นต่อไป ขอบคุณครับที่รับฟัง และหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการบรรยายในวันนี้